นะครับก็ขอนำเรียนนะครับผู้เจ้าหน้าที่ถนนนะครับเดี๋ยวเขาจะ ทำการนะครับปิดถนนเส้นบ้านเรานะครับ ถ้ามีความจำเป็นก็โปรดเลี่ยงเส้นทางตรงนี้นะครับ นะครับตอนนี้เราจะปิดถนนเส้นบ้านเรากับวิ่งซ้ายนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ติดตามดูกิจกรรมนะประเพณีงานวันลอยกระทงของเทศบาลตำบลแม่ใจนะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ซึ่งวันนี้ก็มีการประกวดขบวนแห่รถกระทงนะฮะเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมมาแอ่วไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้เทศบาลตำบลแม่ใจได้นำขบวนไปแล้วนะ แล้วก็ตามด้วย ขบวนของหมู่หนึ่งต้นแก่ตำบล สีถ้อยอำเภอแม่ใจนะฮะ อ่าเป็นขบวนที่สอง เดี๋ยวมาดู ครับขบวนต่อไปจะเป็นขบวนจากไหนนะฮะ ตอนนี้สองขบวนไปแล้วนะฮะเทศบาลตำบลแม่ใจนำขบวนไปแล้ว ตามด้วยหมู่หนึ่งบ้านต้นแกสีค้อยนะ และนี่ครับนี่ ปงพัฒนา นะ ส่วนสถานที่จัดงานลอยกระทงจะอยู่ที่หนองเล็งซ้ายนะฮะ อ่า ตอนนี้ขบวนที่สามแม่ใจ ปงพัฒนา เข้าไปแล้วนะฮะ ขบวนต่อไป อันนี้จากไหนเอ่ย มันแน่ใจนะว่ามาสองสายสายไหนจะเข้าก่อนนะฮะ หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นพึ่งครับนี่ หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นพึ่ง แต่ต้องรอให้หมู่สองเข้าไปก่อนนะฮะ น่าจะเป็นหมู่สอง โอ้นี่ วันนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมทุกท่านนะ มาแอว อำเภอแม่ใจด้วยกันครับ เทศบาลตำบลแม่ใจเพิ่นจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการ ประกวด ขบวนรถแห่กระทงนะแล้ววันนี้จะมีการประกวดร้องเพลง นี่ครับบ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นพึ่งครับ แล้วก็มีประกวดนางนพมาศตัวนะฮะ อ๋อนี่ หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นพึ่ง จัดขบวนเดินมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้แต่ละคนก็มาม่วนกันนะมาม่วนมาม่วน หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นพึ่งครับ ขบวน ขบวนที่สี่แล้วนะฮะ
หัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา สายหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความของเขา เพื่อฉันผู้สาวออกประตูเข้า
เอาไปตองนักๆเลยนะ
เขาจะหันรูป ต่างบ้านต่างบ้านมันจะหัน
โอเคครับเยี่ยมเลย <laughs> ตั้งใจเยอะแล้วเนาะยอด นี่ครับ หมู่สิบเอ็ดครับ บ้านต้นพึ่งนี่มีนางนพมาศน้อยด้วย อ่าบกไม้บกมือนะครับนี่ นี่สวยงามครับงานฝีมือนะฮะ คนเฒ่าคนแก่นี่มาช่วยกันเย็บ กระทงนี่หลายวันกันเลยทีเดียวครับ ผมได้ไปแอลไปใจพอหลายหมู่บ้านอยู่กับหันความร่วมไม้ร่วมมือของ คนเฒ่าคนแก่นี่โอ้โหถือว่าเปิ้นมาได้มาม่วนมาปะกันนะเป็นกิจกรรมที่เยี่ยมมากครับ ต่อไปครับขบวนที่หกนะครับ <laughs> หมู่สามสันขวางนะฮะ อันนี้เรียกว่าเมาออกสื่อ <laughs> อันนี้นะครับนี่ มาม่วนมานั้นกันครับวันนี้ลอยกระทง หมู่สาม สันขวางครับสีถ้อย โอ้ขบวนนี้ครับ โอ้เสียดายนะจ้างบังนางนพมาศไปหน่อยนะ <laughs> อ่า เออเขาต้องอยู่มุมนี้ครับเขาจะได้เห็นนางนพมาศไป อ่านี่ กล่องเชียร์กล่องเชียร์ ขบวนต่อไป อันนี้ต่อไปบ้าน ตั้งหนองนะครับนี่ตั้งหนอง บ้านตั้งหนองครับ สวัสดีครับ บ้านตั้งหนองเขานะฮะ <laughs> กระทงนี่เดี๋ยวเวลามืดมืดแป๊บน้อยนี่แสงไฟรถขบวนแห่กระทงจะงามขึ้นเห็นเจ็ดนักนะฮะ ตอนนี้ยังถือว่าแสงยังไม่ค่อยขึ้นตัวใดเตี้ยนะ แต่ปัญหาเรื่องของถ่ายภาพ นิ่งก็จะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับเพราะแสงจะบปอภาพจะเบลอนะ ตั้งหนองครับ วันนี้มีการประกวดนางนพมาศตัวนะฮะ มีการประกวดร้องเพลง นายกเทศมนตรีนาวาอากาศเอกสุรจิตดวงจันทร์ก็ จัดงบประมาณมาจัดกิจกรรมลอยกระทงให้ พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแม่ใจโดยเฉพาะครับผม แต่ว่านี่ก็มีการประกวดนางฟ้าจำแลงแล้วก็มีการประกวดกระทงเล็กไปแล้วนะฮะ วันนี้เป็นการประกวดกระทงใหญ่นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมการลอยกระทงของพี่น้องเจ้า อำเภอแม่ใจตัดนี้ตัวนะฮะ หมู่สี่ครับแม่ใจห่างบ้านมาแล้วนะฮะนี่ หมู่สี่ส่งเข้าประกวดนะฮะ โอ้ไฟเริ่มงามแล้วครับ เนี่ยกระทงครับต้องดูกันกลางคืนครับ รถกระทงนี่เดี๋ยว การประกวดรถกระทงนี่ต้องมาดูแสงสีครับนะนอกจากงานฝีมือ ละเอียดปานีตของแต่ละหมู่บ้านแล้วนะโอ้โหหมู่สี่ โอ้โหนี่ มากันทั้งคันเลย <laughs> สำหรับรถกันนี่นะหมู่สี่มันก็จัดไว้เป็นรถนำเที่ยว ยวครับนักท่องเที่ยวที่จะไป แอวรอบหนองเล็งทรายด้วยนะฮะ ก็สามารถติดต่อได้ครับที่ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ซีนะฮะ ผู้ใหญ่คมสันนะก็ติดต่อได้เลย แอวรอบหนองเล็งทรายอ่าแอววัดในอำเภอแม่ใจนะฮะ ไปได้หมดนะ อันนี้น่าจะเป็นรถขนเสบียงครับ <laughs> ต่อไปครับบ้านขวาตาด
ไปโดนข้างล่าง
อ่า บ้านขวาตาดนะต่อไป โอ้หลายขบวนแล้วครับผมนับจำไม่ได้แล้วว่าไปกี่ขบวนแล้วนะ ก็น่าจะประมาณสิบกว่าขบวนแน่นอนผมว่านะ แต่ละหมู่บ้านก็เตรียมเครื่องเสียงมาพร้อมนะ เป็นการประชันเครื่องเสียงกันตัวนะทีมงาน ต่อไปครับบ้านสีดอนแก้ว ต้องถอยมาหน่อยเพื่อรถตีโก้งครับ ส่วนหมู่สองนี่ ยังบ่ออกเชื่อนะฮะต้องรอปิดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ มาแล้วครับสีดอนแก้ว นี่นางนพมาศตัวน้อยอ่ะ <laughs> นี่ส่งลูกหัวใจตัวนะ <laughs> เอ๊ะมันส่งให้ใครนะโอ้ยส่งให้เฮาแหละ <laughs> เนี่ยป้า